อย่าเดินวนเหมือนนาฬิกา ให้เดินไปข้างหน้าเหมือนปฏิทิน เยสลูคำคมโคตรแจ่ม ก็ขอสวัสดีกับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ กักตัว 14 วันเป็นเหตุสังเกตได้นะครับ คือตอนแรกก็ไม่ได้เล่นหรอกครับ ก็กักตัวเนาะก็เลยต้องเล่น ซึ่งผมอะอยู่ในกลุ่มเสี่ยว กลุ่มเสี่ยวเฮียอะไรไม่ใช่กลุ่มหนังโป๊นะ กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสี่ยวอะไรล่ะ นะครับ ก็พอกักตัวก็มีอะไรทำนะครับผม ประเด็นเข้าเกมมาแม่งเจอ skin รถแหมด้วยความที่อยากได้แล้วก็อยู่ในกลุ่มเสี่ยว กลุ่มเสี่ยวอะไรกลุ่มเนี่ยในไลน์เนี่ยอะไรวะ นะครับ ก็นั่นแหละนะครับผมเป็น skin รถ อะไรเนี่ยรถแม็กอะไรแม็กนัม mclaren แม็ก อะไรเฮียอะไรไม่รู้นะนั่นแหละนะครับ ก็ซึ่งผมเห็นว่ามันสวยดีแม่งสีทองด้วยแม็กนัมเลยเจ็ดเคก็เลยจัดหน่อยแล้วกันนะครับผมวันนี้ผมเตรียมเพชรมาก่อนเลยตีว่า 2,000 ไป อ่ะดูว่า 2,000 มันจะจบไหมผมว่าไม่จบหรอกนะ เดี๋ยวผมขอหาที่สุ่มมันก่อนอยู่ตรงไหนแล้ววะอยู่ไหนแล้วอยู่ไหนแล้วหาก่อน ไหนดีป่ะไม่ใช่นี่หว่ามันอยู่ตรงไหนแล้ววะ มันไม่น่าใช่อ๋อมันอยู่ตรงลักกี้รอยัลรอยันรอเย็นเฮียอะไรรอเย็น นะครับผม ก็อยู่ตรงนี้นี่นะครับผม เนี่ยโคตรโก้เลยเห็นปะสีทองเหลืองอลามลามแท้เลตะลึงเลตำลึงอะไรไม่รู้อะนะครับผมจังหวะนี้ซูมไปก่อนที่เผลอนะผมแม่งเผลอนะเห็นป่ะได้สูตรไปแล้ว2 อันโอเคผมว่ามันไม่ได้ง่ายนะผมเดี๋ยวสุ่มแบบรัวๆเลยไป let's go นั่นไงผมว่าแล้วมันไม่พอจริงๆด้วยนะครับ มันก็ต้องจัดเพิ่มไปอีก 500 เพชรนะผมจัดไปกดไปเลย มันของมันต้องมีนะผมซื้อไปนะครับผมนึกไว้แล้วว่ามันต้องจบที่ 2,000 บวกๆอยู่แล้วนะครับผมมันไม่จบให้แน่นอนนะครับที่ 2,000 เพชรอ่ะ 2,000 เพชรมันจะได้รถคันสีม่วงๆอ่ะ นั่นแหละนะผมแต่ถ้าจะจบคันสีทองมันก็ต้อง 2,000 บวกอยู่แล้ว โอเคเดี๋ยวจัดไปเลยละกันนะผมไม่ได้ก็ให้มันรู้ไปนะไม่ได้เราก็ยัดเข้าไปอีกนะผม อ่ะ มันต้องมาแล้วแหละ โป๊ะกดไปเลยกดไปเลยไม่มาเหมือนเดิมอีกทีนึงปะ เรียบร้อยนะผมครบแล้ว <coughs> แล้วก็กดไปเลยนี่เป็นไงล่ะดีใจไหมล่ะมึง 2,000 บวกอ่ะ โคตรเท่เลยขี่ให้ใครดูนะกูเนี่ย โอเคนะครับผมก็หมดเวรหมดกรรมกับรถไปอีกอีเวนต์หนึ่ง อีกตู้หนึ่ง นะครับผม ก็ผมไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอวดที่อะไรก็ได้นะครับผม <laughs> ก็สุ่มไปนะครับผมตามความอยากได้นะครับผมสุ่มไปเลย โอเคนะครับผมก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็นี่แหละครับตามที่เห็นนะ 2,000 บวกๆอยู่แล้วนะผม ก็สกินรถก็ เอามาย้อมสีเอานะครับ <laughs> ย้อมสีขายเอาเฮ้ย เนี่ยให้ดู เนี่ยนี่นะครับผมย้อมสีขายนะครับผม โอเคนะผมก็ขอบคุณมากนะครับผมที่รับชมนะครับผมขอบคุณครับ